สวัสดีค่ะ อยู่กับสมร ชาแนล ตอนนี้พ่อเปากำลังทำอะไรอยู่
ครบแปดแล้วบ่
3 ชั่วโมงแล้ว แม่ก็เลยบอกว่าถ้าไม่ดันหนูก็
เปิดแล้วครับ สปริงเกอร์เปิดแล้วครับ หลบฝนหรือเปล่า หลบฝนหรือเปล่า
หลบทันอยู่บ่พ่อ นี่นะคะ ตอนนี้ก็
ประสบการณ์ ทำสวนมามั่ง ทำโน่นมามั่ง
พ่อเปิดแล้วนะคะ ตอนนี้เริ่มเปิดแล้วค่ะนะคะ พ่อเปาเปิดแล้วนะคะ
คุยเยอะเหลือเกินแต่ละคนเนี่ย
นี่แหละทดลองงานต้องเขียว
งานจะผ่านหรือเปล่า
เขียวไม่เขียวอยู่กับพ่อเปานะ พ่อเปาเป็นหัวหน้าคนสวน
หัวหน้าคนสวน
หัวหน้าคนสวนนะ
ถ้ามันเหลืองๆก็หนีกลับแล้ว
อะไรนะพ่อ พูดใหม่ ถ้าเหลืองหนีกลับเลยเหรอ
สงสัยจะลาป่วย
อ่ะ เปิดอันเดียวป่ะพ่อ ไม่ได้เปิดทุกอันเหรอ ก็ไม่เปิดทุกอันเหรอ
เปิดทุกอันมันไม่ออก น้ำไม่พอ
อ๋อ น้ำไม่พอ ต้องเปิดเป็นจุด อ๋อ เปิดเป็นจุดใช่ไหม ปิดอันนั้นค่อยมาเปิดอันนี้อย่างนี้ อ๋อ เปิดเป็นจุดนะคะ
มันค่อยๆเนี่ย ถ้าเปิดก็ค่อยๆ
ลองสิ ว้าว ว้าว เห็นไหม โอ้ โอเคอยู่พ่อ
มันนิดเดียวนะ
เดี๋ยว
ก็ได้สองอันก็ยังดี
ลุงจะกินน้ำนะ มองไปลุงจะกิน
อ่าฮะ
มันไม่ถึงขอบ
อ๋อ ไม่ถึง
อันนี้ถึงขอบ น้ำมันน้อย
ปิดก่อน
เราต้องไปดึงสายยางกลับ
ทีละสอง
ตอนนี้นะคะ โอ้ นี่ค่ะ เข้ากันกับสวนเลยนะคะ พระอาทิตย์ นี่นะคะ ทรงกลดเลยนะคะ ลุงกินน้ำเลยนะนี่
น้ำแล้วนะคะ
อื้อหือ แสงน้ำเป็นรุ้งเลยนะคะ สวนสุข ตอนนี้ลุงกำลังกินน้ำ เพราะว่าแสงพระอาทิตย์ส่องมากับสปริงเกอร์นะคะ พ่อเปาเป็นคนเปิดนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ พระอาทิตย์ก็กลายเป็นรุ้งขึ้นมาเลยนะคะนี่ เข้าอยู่ช่องสมร ชาแนลนะคะ ตอนนี้นะคะ รุ้งก็ พระอาทิตย์ก็ดูสิ ชัดแจ๋วเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปแอบดูคุณลุงก่อนนะคะ เอฟซีนะคะ คุณลุงมององค์ปู่นะคะ เราจะไปแอบดูคุณลุงนะคะ ตอนนี้กำลังเล็งหน้าดูเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์สมรแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ไปดูคุณลุงดีกว่า